สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เกม Fortune mouse โดยพี่สองนะครับ เจ้าหนูโชคลาภเล่นกันทั้งหมด 3 เพานะ สบายๆนะสำหรับ Fortune mouse นะครับอ่ะ วันนี้มีทุนมา 400 บาทครับทุกคนครับ
Okay.
อัปเดตกันที่ 5 บาทนี่เนาะสบายๆเนาะ เอาละ ตรงนี้ครับรางวัลก้อนโตเข้ามาเฉยเลยอะไรวะเนี่ย101อยู่ๆก็เข้าเนาะนะครับ ได้แถวตรงกลางนะครับ เป็นสัญลักษณ์เหมือนเจ้าหนู มิกกี้เมาส์ถั่วกับส้มข้างบน 3 บาทนะ ข้างล่าง 5 บาทนะครับ เอ้ยอย่าแปลงร่างไหมแปลงร่างครับ เจ้าหนูนำโชคจะหมุนจนกว่าจะชนะรางวัลนะครับผมตัว Y ตรงกลางจะเป็นตัวเชื่อมเอ้ยยังไงล่ะไม่ได้รางวัล พยายามลุ้นให้มันเหมือนกันทุกๆสัญลักษณ์ครับผมเอาให้ได้เหมือนไหมประทัดไม่เข้า ถุงเงินถุงเงินถุงเงินโอ้โหเป็นซองเงิน แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้ามันยังไม่ได้รางวัลอ่ะดีครับเมื่อไหร่ที่ได้รางวัลก็จะจบนะฟีเจอร์มันก็จะจบนะครับมันจะเป็นลักษณะของการสุ่มมานะสำหรับ Fortune mouse นะครับนี่ได้มา150 บาทนะครับ
Okay.
ตัวฟีเจอร์ตัวอะไรเนี่ยมันจะสุ่มเข้ามามันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ดวงนะ ถ้าใครมันมาเร็วๆมาบ่อยๆก็โชคดีไปนะครับ เอาล่ะตอนนี้ได้มา600กว่าบาทแล้วนะทุกคนนะ Fortune mouse เป็นเกมจากค่าย PG นะครับ สนุกใช้ได้เลยครับ เล่นง่ายมากครับ ลุ้นกันแค่3เพาให้มีสัญลักษณ์เรียงกันเป็นแนวนอนหรือแนวทะแยงมุม บนลงล่างล่างขึ้นบนก็ได้นะครับ แต่ต้องให้มันมารางวัลทั้ง3เพาสี และภาพเดียวกันเท่านั้นเองครับผม แต่มันต้องเรียงเป็นเส้นตรงด้วยนะข้อสำคัญนะครับ ต้องเรียงเป็นเส้นตรงนะครับ นี่ไงอย่างเงี้ยเส้นตรงจากซ้ายไปขวานะล่างขึ้นบนก็ได้ เจ้าหนูมาไหมเจ้าหนูทองมาครับผมยก ถ้วยทองแบบนี้มาแน่นอนนะ ตัว Y อยู่ตรงกลางมันจะไม่หยุดหมุนนะนี่ รางวัลมาไม่เต็มนะน่าเสียดายนะได้มา45 บาทนะครับ ประทัดมันมาแค่2อันนะเอาที่3อันที่ถือมัน โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเป็นแบบเมื่อกี้นะครับถ้าโชคดีก็เหมือนตอนแรกอะที่มันมาครบเต็ม9ช่องนะรางวัลก็จะใหญ่นะฮะ เป็นเกมที่สนุกใช้ได้ครับ น่าเล่นเลยนะแต่มันไม่มีฟีเจอร์ให้ซื้อนั่นเองเพราะว่ามันมีเพาน้อย นะแต่ก็น่าเล่นนะน่าลองใครอยากจะเล่นก็สมัครมาเลยนะครับ มีลิงก์ใต้คลิปครับผมเนี่ยเสกอีกแล้วเห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำไม่ให้ซะอย่างนั้น ทำเอาหน้าแตกเลย ใครอยากจะเล่นก็สมัครลิงก์ใต้คลิปกันมาเลยครับผม
Okay.
สมัครเสร็จแล้วอะไรแล้วก็ทัก LINE แอดนะ เดี๋ยวพี่สองแปะ LINE แอดเอาไว้ให้นะครับ โอ้รางวัลก้อนโตฮะ100 บาท เป็นแถวแนวทะแยงมุมสัญลักษณ์มิกกี้เมาส์นะฮะ มิกกี้เมาส์จีนนะพี่สองเรียกอย่างนี้นะฮะ ทัก LINE แอดไปนี่ก็ไปขอโปรแกรมแฮกครับ โปรแกรมแฮกมันจะช่วยท่านในการบอกเลยว่าเกมไหนน่าเล่นนะครับ บาคาร่าก็ฝั่งไหนน่าเดิมพันนะ เป็นเงินรางวัลกลับมาให้ท่านนะ เล่นง่ายๆเลยครับ มีโปรแกรมแฮกทุกอย่างมันก็ง่ายคำนวณไว้หมดแล้วฮะ เหมือนเราไปโกงเขานั่นเองฮะ แต่ว่าเป็นการโกงที่สุจริตนะครับ หาเงินใช้ฮะ สุจริตอยู่แล้ว
Okay.
เอาละไม่เสกนะ ไม่เสกนะ ตัววายตรงนี้ได้ส้มเข้ามานะ ได้ถั่วตรงนี้อีก3 บาทนะครับ เอาเสกอีกแล้ว เสกอีกแล้ว ยกไหมยกครับผมมาแล้ว3เที่ยวแล้วนะ เจ้าหนูจัดให้เรา3รอบแล้วนะครับ ถั่วเหรอ อ้าวถั่วก็ถั่วมา
Okay.
นี่ฮะ ครบตรงนี้ก็ได้15 บาทนะ อาจจะเป็นรางวัลเล็กหน่อยนะครับ อาจจะเป็นเจ้าถั่วเนาะ รางวัลใหญ่ก็จะเป็นไอ้เจ้ามิกกี้เมาส์จีนนั่นเองครับผม ตัว Y ตัวนี้เชื่อมถั่วให้ได้ฮะ ได้มา2แนว3แนวนะ9 บาทนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆฮะ สบายๆลุ้นแบบ ไม่มีอะไรมาก ลุ้นให้เป็นเส้นตรงนั่นเองนะ ถ้าอยากเล่นก็สมัครกันมาเยอะๆนะ สมัครแล้วก็ไปขอโปรแกรมแฮกนะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าสมัครยังไงนะครับ จะมีคลิปอยู่ทุกคน มีคลิปที่สองเคยทำเอาไว้แล้วครับ วิธีการสมัครนะ หรือจะฟังจากตรงนี้ก็ได้ครับ เตรียมเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะ เตรียมไว้2อย่างด้วยกันนะครับ เมื่อกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็เข้าสู่หน้าจอสมัครได้เลยนะ กรอกเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วนะครับ ก็จะรับ OTP เพื่อมายืนยันกับระบบ หลังจากยืนยันเสร็จแล้วปั๊บก็ตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็กรอกเลขบัญชีธนาคารที่ต้องการจะถอนเงินออกไปใช้นะ เพียงเท่านี้ท่านก็จะมี user เข้าเล่นแล้วนะครับ
Okay.
เมื่อสมัครเสร็จแล้วก็ทัก LINE แอดไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าฉันต้องการโปรแกรมแฮกนะฮะ แค่นี้เองเจ้าหน้าที่ก็จะเอาโปรแกรมแฮกให้กับท่านนะครับผม แต่ท่านต้องมี user ก่อนนะ เอา user ของท่านไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ง่ายๆแค่นี้ฮะ ท่านก็จะมีเงินใช้นะวันละพันสองพันเลยนะครับ เดือนหนึ่งก็ 30,000 ถึง 60,000 บาท ไม่อยากมีเงินใช้กันได้ไงล่ะจ๊ะ ถ้าอยากจะมีเงินใช้ก็รีบๆสมัครกันไปเยอะๆนะครับผม นี่ได้มาอีก100นะ ในปี2มีทุนมา เกมนี้400 ตอนนี้มีกำไรมาละ200กว่าบาทนะ เล่นแบบขำๆสนุกๆไปเรื่อยๆนะฮะ เจ้าหนูมันก็แจกไปเรื่อยๆนะ ได้ถั่วข้างบนอีกแล้วเห็นไหมได้อีก3 บาทนะครับ bet น้อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้มาเรื่อยๆนี่ได้อีก5 บาทนะ bet น้อยๆอย่าไป bet เยอะนะ bet เยอะมันก็มีความเสี่ยงสูงนะ
Okay.
bet น้อยๆกินเรื่อยๆกิน สบายๆไปอย่างนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวเจ้าหนูมันเสกโอ้โหถุงนะฮะนี่ฮะนี่ฮะอั่งเปานะ จ่ายมาอีก100นะอั่งเปานะได้มา2แถวนะแถวละ50นะครับ ถ้าเงินรางวัลใหญ่สุดก็เป็นสัญลักษณ์มิกกี้เมาส์จีนนะ อยากเล่นก็รีบสมัครกันมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทุนขึ้นไปเป็นที่730 บาท เป็นง่ายๆนะมีเกมจากค่ายต่างๆนะครับมีทั้งโจ๊กเกอร์ทั้ง PG นะ Red Tiger ก็มานะบาคาร่าก็จะมีพวกเซ็กซี่เกมนะครับ มีหลากหลายเลยนะ เว็บไซต์มั่นใจได้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝากขั้นต่ำ100เองนะฮะมีโปรโมชั่นฝาก100รับ300 บาทด้วยนะเหมือนแถมเงินให้ท่านอีก200นะครับโอนมาแค่100 บาทแต่ให้ถึง300เลยนะจ๊ะ อ่ะเจ้าหนูจัดตัววายมาให้แล้วครับผม มาดูว่าจะได้รางวัลอะไรกันนะครับโอ้ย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 ชุดใหญ่ไหม ถ้ามิกกี้เมาส์จีนเข้าแล้วสนุกโอ้ยตัววายฮะ รางวัลเข้าแล้ววันนี้โหแต่เป็นประทัดนะเสียดายนะได้มา45 บาทเองนะ น่าเสียดายจังอุตส่าห์เข้า แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะได้เป็นประทัดมาแทนนะครับ บาคาร่านี่นะโปรแกรมแฮกโอ้โห 90% ที่2ลองไปเล่นแล้วครับ บอกเลยว่ายับ แจกยับเลยใจเราแบบ รวยไม่รู้เรื่องรู้ตัวเลยฮะแทงตามอย่างเดียวฮะให้แทง banker แทง ให้เล่น player ก็แทงตามไปครับ เสียก็แค่ทบ แล้วก็ได้ทุนคืนแค่นั้นเองครับ พอหอมปากหอมคอวันละพันวันละพันวันละพันโอ้สบาย มีเงินใช้แล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเอาไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะโอ้โหตรงนี้ครับรางวัลก้อนโตอีกหนึ่งช็อตไป105 บาทนะข้างบนนะเป็นมิกกี้เมาส์จีนพร้อมตัว Y นะครับ5 บาทมาจากส้มนั่นเองนะ โอ้ยสวยสวยงามมามีตัว Y ตัวนี้แถมเข้ามาอีกหน่อยนึง60 บาทอ่ะทะลุพันแล้วฮะยังไงก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนพบกันใหม่คราวหน้ากันแล้วกันเนาะสวัสดีครับ